ข้างในตอนตื่นแค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกัน นั่งมองดูแสงจันทร์
ปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงเป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์ ซึ่งเป็นผลมาจากแรงดึงดูดที่พระอาทิตย์และดวงจันทร์กระทำต่อโลกค่ะ
ซึ่งดวงจันทร์นี่แหละคือปัจจัยสำคัญเนื่องจากดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากกว่าดวงอาทิตย์ค่ะ
ปรากฏการณ์น้ำขึ้นนะคะ เมื่อมีการเรียงตัวที่อยู่ในแนวระนาบเดียวกันของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โลก หรือดวงอาทิตย์ โลก ดวงจันทร์ ในช่วงเวลาที่ดวงจันทร์เต็มดวง หรือวันขึ้น สิบห้า ค่ำและวันแรม สิบห้า ค่ำค่ะ
วันแรม สิบห้า ค่ำนะคะ แรงดึงดูดของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่กระทำต่อโลกจะเสริมกันมากที่สุด ซึ่งทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำเกิด หรือว่าน้ำขึ้นสูงสุดค่ะ ซึ่งระดับน้ำในวันนี้นะคะ ระดับน้ำต่ำสุดและสูงสุดจะแตกต่างกันมากค่ะ
น้ำลงปรากฏการณ์น้ำตายเกิดขึ้นในวันขึ้นแปดค่ำและแรมแปดค่ำ เมื่อดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกัน แต่ทำมุมตั้งฉากซึ่งกันและกัน โดยดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ทำมุมตั้งฉาก เก้าสิบ องศาค่ะ
แรงดึงดูดของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่กระทำต่อโลกจะไม่เสริมกัน ต่างฝ่ายต่างกระทำต่อโลกทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำตาย ซึ่งระดับน้ำทะเลที่ขึ้นสูงสุดและระดับน้ำทะเลที่ลงต่ำสุดจะไม่ต่างกันมาก